ทันตื่นมากินโจ๊กได้แล้ว
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ
ตัวแสบ
แก้วอยากให้มึงช่วยติวภาษาอังกฤษให้หน่อยอะ
ก็ได้ก็ได้ What are you looking at?
I'm looking at the most gorgeous and handsome person of all time.
ใครอะทำไม พวกมึงไม่เคยจีบกันหรือไง
เราลองจีบกันดูไหม
งั้นเรามาแข่งกันดีกว่า
เรามาแข่งจ้องตากัน ใครชนะได้เริ่มก่อน
เดี๋ยวคุณลูกค้าถอดเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ผมขอเลี้ยงคุณได้ไหมครับ
ทำไมคุณถึงมาเลี้ยงเหล้าคนแปลกหน้าอย่างผมหรอ
เฮ้ยน้องอย่าขวางทางดิ
เฮ้ย
หอมเลย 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 หอมเลย
คินก็รู้ว่าทันชอบเอา ชนะ